สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่โต้งแล้วก็พี่มินนี่ด้วยนะคะ มากันทั้งครอบครัววันนี้เลย วันนี้ค่ะทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่โต้งค่ะ ซื้อรถกับทางพี่อันอันเป็นยังไงบ้างคะ
บริการดีนะฮะก็เพราะผมสอบถามหลายอย่างพี่เขาก็ตอบหมดเลยนะแล้วก็แนะนำสิ่งดีๆด้วยตอนแรกเขาแนะนำอีกตัวหนึ่งแต่ผมอยากได้ตัวนี้เขาก็หาให้หาได้ด้วยฮะครับผมขอบคุณมากครับ
เออ <laughs> รอนานไหมคะคันนี้
ไม่นานนะเพราะผมรู้สึก เดือนหนึ่งเพราะว่าแต่ว่ารถไม่มีแต่เขาก็หามาให้ได้ถือว่าบริการสุดยอดนะ
อืม
ครับ
<laughs> เพราะว่าคันนี้เป็นรถที่พิเศษนิดนึง
ครับ
ทำไมถึงต้องเป็นรุ่นนี้ด้วยพี่
ก็ชอบตรงที่ว่ามันเป็นเครื่อง3,000นะแล้วก็คือเอาไว้เดินทางไกลๆได้เพราะว่าถามคุณอันแล้วคุณอันบอกถ้า3,000เดินทางไกลๆมันเหมาะ ครับก็เลยออกรุ่นนี้เลยครับ
แล้วคันนี้เป็น Ford คันแรกของทางพี่โต้งไหมคะ
คันแรกเลยครับ คันแรกเลยครับ
ที่เป็นแบรนด์ Ford ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ทำไมถึงต้องเลือกเป็นแบรนด์ Ford แล้วเป็นเครื่อง3,000ด้วย
เพราะว่า Ford หนึ่ง เลือกมัน คุ้มครองแบบว่าเวลาเราขับอุบัติเหตุน้อยมากแล้วเวลาไปไกลๆไม่มีการล่อนนะเพราะผมเคยขับโตโยต้าดีแม็กมันก็จะล่อนๆหน่อยแต่ Ford นี่เรื่องความคุ้มครองนี่ถือว่าสุดยอดครับช่วงล่างดีดีครับดีปลอดภัยครับ
แล้วการบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับเพราะว่ามาปั๊บก็คุณอันผมมารอก่อนละครับผมก็เลยว่าตอนแรกก็นึกว่ายังไม่มาก็มารอก่อนเลยครับบริการดีมากครับคุณอันยอมรับเลยครับ ครับ
<laughs> เพราะด้วยความที่วันนี้เป็นวันหยุดชดเชยด้วย
ใช่ครับใช่ครับวันหยุดด้วยอะ
วันนี้ก็จะเจอกันแค่เล็กๆน้อยๆ
ครับผม
อยากให้ทางพี่โต้งอะค่ะเป็นตัวแทนครอบครัวก็ได้ฝากถึงลูกค้าที่สนใจออกรถกับทางโชว์รูมนิดนึงค่ะพี่
ก็ถ้าใครมองหา Ford นะครับแนะนำพระราม5นะครับคุณอันนะบริการดีนะครับ ถามตบมืดๆค่ำๆก็ยังตอบให้เลยนะไม่มีการว่า
<laughs>
นอกเวลางานเขาก็ยังตอบครับสุดยอดครับคุณอันครับผมครับ
เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะเดี๋ยวให้ทางที่ปรึกษาการขายของเราฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะเชิญค่ะขออนุญาตนะคะ
ค่ะอันต้องขอขอบคุณพี่อานนท์กับพี่มินนี่มากๆนะคะที่ให้โอกาสอันนะคะได้ดูแลการออกรถครั้งนี้นะคะขอให้ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะหวังว่าจะมี Ford เอาไปใช้ในกิจการอีกสักคันสองคันนะคะขอให้กิจการรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะ
<laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณพี่วินนี่และครอบครัวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ